ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นสามรัฐ ของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นสามรัฐคืนนี้วิ่งรูดสาม เจาะ สามศูนย์ สามสอง สามห้า เม็ดเดียว สามหก ชุดสามตัว สองสามหก สี่สามห้า และ แปดสามหนึ่ง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ